สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆสำหรับตัวของฟลาเมงโก้คู่ห้ากำปั้นเมื่อค่ำคืนนี้นะครับ โอ้โห เรียกว่าคนในกลุ่มเนี่ย ลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายเลยว่าจะมีประตูที่สองหรือเปล่า แต่ในเมื่อไม่มาครับก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้แล้วก็ไม่เสียนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้เพิ่มเติมอยากได้ฟุตบอลตลาดสดทั้งมองบน สี่สิบห้า นาทีแรก สี่สิบห้า นาทีหลัง หรือว่ามองล่าง สี่สิบห้า นาทีแรก สี่สิบห้า นาทีหลังบรรยากาศในคลับที่ขึ้นชื่อว่าติดท็อปสามของประเทศเนี่ยเพียงแค่ทุกคนทักมาได้นะครับที่ แอท ที สี่สามสาม หรือลิงก์ที่ใต้หน้าโปรไฟล์ได้เลย ยิ่งตอนนี้ มีกิจกรรมนะครับเสื้อฟุตบอลทั้งลีกบราซิล และก็ลีกใหญ่ห้ายุโรปก่อนที่ลีกใหญ่ห้ายุโรปจะมาเนี่ยเรียกว่าพร้อมเป็นของสมนาคุณให้กับทุกคนเลยนะครับ ในวันนี้ครับอยู่ในบราซิลซีรีส์บีสองคู่นะครับแล้วก็ในเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกหนึ่งคู่มาเริ่มกันที่บราซิลซีรีส์บีคู่แรกกันก่อนเลย อาร์ วาย ครับเปิดบ้านพบกับโบตาโฟโกนะครับ อาร์ วาย ทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางโดยมี ยี่สิบห้า คะแนนจากการลงสนาม สิบแปด นัด ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า มีประตูได้เสียบวกหนึ่งครับ ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบ ประตู เกมรุกดี เกมรับแย่ ส่วนทางด้านโบตาโฟโกนะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนโดยมี สิบแปด คะแนน จากการลงสนาม สิบแปด นัด ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ แปด ฟอร์มการเล่นล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่า ของ อาร์ วาย ห้า นัดหลังสุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีสถิติชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง โดยมีค่าเฉลี่ยการยิงประตู ศูนย์จุดแปด ประตูต่อเกม และเสียประตู หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกม ส่วนด้านโบตาโฟโก้ ห้า นัดหลังสุดมีสถิติชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยมีค่าเฉลี่ยการยิงประตู ศูนย์จุดสี่ ประตูต่อเกม และเสียประตู ศูนย์จุดสอง ประตูต่อเกม ต้องบอกว่า ห้า นัดหลังสุดของโบตาโฟโก้ทำได้ดีขึ้นมากๆนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยเคยพบกันมาแล้วทั้งหมด หก ครั้งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ อาร์ วาย ชนะ สาม ครั้งยิงได้ เจ็ด ประตู โบตาโฟโก้ชนะ หนึ่ง ครั้งยิงได้ สี่ ประตูเสมอ สอง ครั้งต้องบอกว่าโบตาโฟโก้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในลีกนะครับหลังท้ายตารางซึ่งแสดงให้เห็นถึงปัญหาในการเข้าทำและเกมรับที่ยังไม่ลงตัว ส่วนทางด้าน อาร์ วาย แม้จะอยู่กลางตารางแต่ก็ไม่ได้มีฟอร์มที่โดดเด่นมากนักและยังคงต้องลุ้นเพื่อขยับขึ้นไปในอันดับที่ดีกว่านี้ จากตารางคะแนนและสถิติ head to head ที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ย อาร์ วาย มีภาษีดีกว่าเล็กน้อยเมื่อเจอกับโบตาโฟโก้ที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนักในลีกแต่อย่างไรก็ตามฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของโบตาโฟโก้ดูดีกว่าทางด้าน อาร์ วาย อาจจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขาพยายามดิ้นรนเพื่อออกจากโซนตกชั้น เกมนี้คาดว่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี แม้ว่า อาร์ วาย จะเล่นในบ้านเนี่ยแต่โบตาโฟโก้ก็อาจจะมาเน้นรับและก็พยายามหาจังหวะสวนกลับเพื่อเก็บแต้มสำคัญ มุมมองของสี่สามสามแล้วคู่นี้นะครับ เลือกยากเหลือเกิน เพราะว่า อาร์ วาย ก็มีฟอร์มที่สะดุดส่วนด้านโบตาโฟโก้ก็ต้องหนีพยายามหนีตกชั้น คู่นี้มีโอกาสจบเสมอมากที่สุด แต่ถ้า ต่อกันที่คู่สองครับ เปซันดูเปิดบ้านพบกับแอตเลติกคลับ เอ็ม จี ที่จะแข่งขันกันในวันนี้เหมือนกันนะครับ เปซันดูครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนซีรีส์ บี มี สิบเก้า คะแนนจากการลงสนาม สิบแปด นัด อยู่ในโซนตกชั้น ซึ่งบ่งบอกว่าพวกเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องดิ้นรนอย่างหนัก ต้องการคะแนนเพื่อหนีจากโซนตกชั้นอย่างยิ่งยวดครับ ส่วนด้านแอตเลติกคลับ เอ็ม จี ที่เพิ่งขึ้นเลื่อนชั้นมาจากบราซิลซีรีส์ซีเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนซีรีส์ บี มี ยี่สิบสอง คะแนนจากการลงสนาม สิบแปด นัด อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างปลอดภัยกว่าเปซันดู แต่ก็ยังไม่ห่างจากโซนตกชั้นมากนัก ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดครับ เปซันดูฟอร์มโดยรวมยังไม่คงที่ในลีก มีผลงานที่ยังไม่แน่นอน มีข้อมูล คือผู้ทำสถิติสูงสุดในการทำประตูสูงสุดเนี่ยคือเดียโกโอลิเวล่านะครับ สาม ประตู ส่วนนั้นแอตเลติกคลับ เอ็ม จี มีผลงานที่ขากันไปใน ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ สอง แพ้ สาม เช่น ชนะโกยัส สองหนึ่ง ชนะโอเปเรโอ สองหนึ่ง แต่ว่าแพ้อามาโซมัส ศูนย์หนึ่ง แพ้กุยาบา ศูนย์สอง แพ้พาราเนเซ่ ศูนย์หนึ่ง ผู้ทำประตูสูงสุดก็คือเนโทคอสตานะครับ หก ประตู แล้วก็โรนัลโด ทาวาเรส สี่ ประตู ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการทำประตูของทีม ที่ดีนะฮะ ส่วนด้าน head to head เนี่ย ดูเหมือนว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะยังไม่เคยพบกันนะครับ ต้องบอกว่าคือไม่เคยมีสถิติที่เคยเจอกันมาเลย ความสำคัญของเกมในวันนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับสองทีมครับ โดยเฉพาะเปซันดูที่ต้องการแต้มเพื่อหนีโซนตกชั้น ส่วนแอตแลนติกคลับ เอ็ม จี ต้องการรักษาอันดับให้อยู่ในโซนปลอดภัย ฟอร์มโดยรวมแล้วแอตแลนติกคลับดูเหมือนจะมีฟอร์มที่ค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เมื่อพิจารณาจากอันดับตารางคะแนนและผลงานบางนัดที่ผ่านมา เกมลุก เกมลุกและเกมรับ คือมีแอตแลนติกเนี่ยมีผู้ทำประตูที่โดดเด่นกว่า ในขณะที่เปซันดูเนี่ยต้องพึ่งพานักเตะเพียงไม่กี่คนในการทำประตูนะครับ และการเล่นในบ้านของเปซันดูเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับเปซันดูในวันนี้นะครับแอตแลนติกคลับมีความเป็นไปได้เนี่ยว่าหากพวกเขาสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีไว้ได้ และยังใช้ประโยชน์จากเกมรุกที่มีประสิทธิภาพมากกว่า และความหลากหลายมากกว่า ส่วนด้านผลเสมอเนี่ยผมมองว่าก็มีมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน เพราะทั้งคู่เนี่ยอยู่ในอันดับที่ผมรู้สึกว่า weight ของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าเปซันดูชนะเนี่ยผมคงคิดว่าสิ่งที่ได้เปรียบจากเปซันดูมากที่สุดน่าจะเป็นการเล่นในบ้าน แรงจูงใจในการหนีตกชั้นได้อย่างเต็มที่ พวกเขามีโอกาสที่จะต้องคว้าชัยชนะนัดนี้ให้ได้ และฟุตบอลบราซิลที่สำคัญหนึ่งอย่างนะครับ เล่นในบ้านน่ากลัวเสมอครับ คู่สุดท้ายครับ มิดทิแลนด์พบซอนเดอร์จิตเก้นะครับในฟุตบอลซูเปอร์ลาลิก้าเดนมาร์กนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย น่าสนใจมากๆ อย่างที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับมิดทิแลนด์เป็นทีมที่อยู่ในภาพโฟกัสของหลายๆคนที่ดูฟุตบอลนะครับ ปัจจุบันครับเป็นทีมหัวตารางและมักจะอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ของซูเปอร์ลาลิก้าเดนมาร์กเสมอนะครับฟอร์มการเล่นในปัจจุบันก็เพิ่งเปิดนัดไปครับเพิ่งเปิดฤดูกาลไปมิดทิแลนด์ลงไปหนึ่งนัดมีหนึ่งคะแนนนะครับเสมออยู่ที่หนึ่งอยู่อันดับที่เจ็ดของตาราง ซึ่งยังเป็นช่วงต้นฤดูกาลที่ฟอร์มยังไม่เข้าที่นัก เกมรุกและเกมรับหนึ่งนัดที่ผ่านมาเนี่ยยิงได้สามประตูและก็เสียสามประตูทุกคนพอจะมองภาพออกไหมว่าเกมรุกเนี่ยมีประสิทธิภาพมากแต่เกมรับ ยังคงต้องปรับปรุง ทางด้านฝั่งทีมเยือนครับซอนเดอร์จิตเคครับปัจจุบันก็เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากบาเอ่อเพิ่งเลื่อนชั้นมาจากเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งครับถือเป็นน้องใหม่ในซูเปอร์ลิก้าฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นลงไปแล้วหนึ่งนัดมีหนึ่งคะแนนเหมือนกันนะครับอยู่อันดับที่แปดของตารางต้องบอกว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยยิงได้หนึ่งประตูและก็เสียหนึ่งประตูนะครับแสดงให้ถึงเกมรับที่ค่อนข้างรัดกุมนะและแต่เกมรุกก็อาจจะยังต้องพัฒนาเพราะว่า เนื่องจาก ซอนเจอร์ดิเคเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ซึ่งแน่นอนครับเกมรับการเสียประตูยากไว้ก่อนทำให้คุณมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณเกมรุกคุณดีด้วยคุณก็อาจจะคว้าสามคะแนนได้ทั้งสองทีมเนี่ยเคยพบกันมาแล้วนะครับสี่สิบแปดครั้งต้องบอกว่ามิเทอร์แลนด์ทำได้ดีกว่าเยอะมากๆเลยชนะยี่สิบแปดครั้งเสมอเก้าครั้งแล้วก็ซอนเดอร์จิเคเนี่ยชนะสิบเอ็ดครั้งนะครับ จาก Head to Head จะเห็นได้ว่ามิเทอร์แลนด์เนี่ยมีสถิติที่เหนือกว่าในการพบกันกับซันเจอร์ดิสเคนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่ามากๆแนวโน้มการแข่งขันครับมิเทอร์แลนด์ในฐานะทีมที่แข็งแกร่งกว่าและได้เล่นในบ้านย่อมมีความได้เปรียบสูงพวกเขาจะมักจะเน้นเกมรุกที่ดุดันพยายามครองบอลเพื่อสร้างโอกาสทำประตู ส่วนทางด้านทีมเยือนในฐานะน้องน้องใหม่เนี่ยที่เพิ่งขึ้นเลื่อนชั้นมาการเจอกับทีมใหญ่อย่างมิเทอร์แลนด์ถือเป็นบททดสอบสำคัญพวกเขาจะมาเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นและพยายามอาศัยจังหวะสวนกลับเร็วหรือลูกตั้งเตะเพื่อสร้างความอันตรายคาดว่ามิเทอร์แลนด์น่าจะเป็นฝ่ายครองเกมและสร้างโอกาสได้มากกว่าอย่างไรก็ตามครับซอนเจอร์ดิเคเคยสร้างเซอร์ไพรส์ในอดีต ชนะสามจากสิบนัดหลังสุดที่พบกันก็ทำให้ไม่สามารถประมาททีมเยือนได้จากข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่ามิเทอร์แลนด์มีโอกาสมากๆเชื่อนะครับว่าคู่นี้หนึ่งลูกน่าจะสบายใจสำหรับเชียร์ทางด้านฝั่งมิเทอร์แลนด์มากกว่านี่คือสามคู่ทั้งหมดของสี่สามสามใน World Tour นะครับส่วนคู่ห้ากำปั้นก็ยังเหมือนเดิมยังคงรักษาและสงวนสิทธิ์ไว้ให้แค่ในคลับเท่านั้น ใครที่อยากเข้ามาในคลับของสี่สามสามชอบฟุตบอลตลาดสดชอบฟุตบอล เอ่อสี่สิบห้านาทีแรกหรือเก้าสิบนาทีเต็มเกมหรือจะเป็นเตะมุมหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีแอดมินหรืออินฟูหลายๆท่านที่มีความเชี่ยวชาญไม่งั้นเราเป็นอันดับหนึ่งในสามของประเทศไม่ได้หรอกครับทักเข้ามาได้ที่ แอท ที สี่ สาม หรือลิงก์ที่ใต้หน้าโปรไฟล์วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับฝากทุกคนคอมเมนต์กดติดตามให้กับสี่สามสามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ